คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนได้ร่วมกับบริษัทเชฟรอนและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดหลักสูตรปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาธรณีศาสตร์ปิโตรเลียมเมื่อปีที่ผ่านมาและได้ผลิตมหาบัณฑิตรุ่นแรกของหลักสูตรนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยหนึ่งในนั้นเป็นนักสำรวจปิโตรเลียมของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนด้วยครับ
สำหรับตัวบุ๋มเองเป็นคนที่ชอบในการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับโลกโดยเฉพาะโดยหลักสูตรธรณีวิทยานี้มันจะเกี่ยวข้องกับโลกเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ใต้ดิน โปรแกรมนี้มีความเหมาะสมกับงานด้านสำรวจและผลิตปิโตรเลียมโดยตรง อาจารย์ผู้สอนของเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาจารย์จากต่างชาติ แล้วเขาก็มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ที่ทำงานในบริษัทน้ำมันโดยเฉพาะเอามาถ่ายทอดให้เราเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้โดยตรงทางด้านการสำรวจและผลิตพลังงานเพื่อประเทศชาติของเราค่ะ หลักเกณฑ์เบื้องต้นน้องๆทุกคนก็จะต้องเรียนหรือจบปริญญาตรีเกี่ยวข้องกับด้านธรณีวิทยาหรือสาขาที่เกี่ยวข้อง หลักสูตรนี้จะต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดก็ควรจะมีความรู้ทางด้านฟังพูดอ่านเขียนได้ด้านภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีค่ะ
สนับสนุนการคืนโลกสวยสู่สังคมโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน